ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ depaulmate ต่อเนื่องนะครับ เพลินวันนี้เป็นวันที่ 2 ธันวาคม เขามีงานที่เรียกว่า UAE Dubai National Day หรือวันชาติของทาง UAE Dubai นั่นเองนะครับพี่พอเองก็ได้รับเกียรตินะครับมาเป็นผู้แทนประเทศไทยที่มาร่วมงานด้วยนะครับกับกลุ่มประเทศต่างๆ100 กว่าประเทศนะครับเมื่อกี้ได้ไปจับมือกับชีคด้วยนะครับแล้วก็เจอ Princess นะครับแล้วก็ได้คุยกันข้างในตัว pavilion ของ Dubai เองซึ่งเป็นเจ้าภาพการจัดงานครั้งนี้ เดี๋ยววันนี้พี่พอจบจากภารกิจตอนเช้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็คงจะไปดูบรรยากาศของงานต่อเนื่อง หรือเราถ้ามีโอกาสเนี่ยจะแวบไปดูเขาเรียกว่าชีวิตวัฒนธรรมของคน Dubai ในพื้นที่ต่างๆ ตามกันไปแบบยาวๆกับ episode นี้ ถ้าสนใจก็ติดตามไปเรื่อยๆนะครับกับชีวิตพี่พอที่ Dubai นะครับ ครับหลังจากที่เราเสร็จสิ้นวันของ National Day ที่ UAE Dubai นะครับมีช่วงเวลาว่างประมาณ 2-3 ชั่วโมง ก็เลยมากับทีมงานสาวสวยหนุ่มหล่อนะครับ มาเที่ยว local market ที่ UAE Dubai สักหน่อย เดี๋ยวจะมีอะไรบ้างในนั้นติดตามกันไปครับ เขาบอกว่าถ้าคุณ need everything here I got a credit card เขาพูดอย่างนี้ เมื่อกี้ฟังมา ก็แสดงว่าเดี๋ยวนี้เขาใช้แบบ mobile card หมดเรียบร้อยแล้ว สามารถลิงก์ได้เลยทั้ง QR code payment นะครับ เมื่อกี้มีติดด้วยนะ ใช้ digital currency ก็ได้ โอ้โห หยุดไม่ได้นะ ถ้าเราเดินแล้วหยุดเมื่อไหร่เนี่ยจะถูกลักทักทันที กลิ่นหอมตลบอบอวนเครื่องเทศมากนะ แต่เราต้องเดินไปเรื่อยๆ ห้ามหยุดเด็ดขาด ของเขาก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ มีทั้งตะเกียงอาลาดิน อ๋อ thank you thank you แล้วเขาก็จะยื่นของมาให้กิน แล้วเราก็ไม่กล้าสัมผัสเพราะกลัวติดโควิด กลิ่นเครื่องเทศ กลิ่นหอม นี่คือเครื่องหอมเขานี่คือใบกะวานนะ นี่คือใบกะวาน มีกระเจี๊ยบแห้ง นี่เป็นตลาด spice นะครับ แล้วก็มีนี่เกลือที่แต่งเป็นสีนะ แล้วก็มีเกลือสมุทรที่เป็นแต่ละที่เกลือเนี่ยเอาไปใช้ทำกับข้าวอร่อยนะครับ แต่เราก็ใช้ทำไม่เป็นนะ แล้วก็มีเครื่อง herb นะ ผงกะหรี่ น้ำหอม น้ำหอมที่มาจากน้ำมันกฤษณะนะ ฟุ้งไปหมดเลย หอม เนี่ยทุกร้านก็จะขายเหมือนกันหมดเราแวะร้านไหนถ้าเราหยุดแป๊บหนึ่งสบสายตาเราดีนะเราใส่แว่นตาดำ แต่คนที่นี่เนี่ย ที่มาขายก็น่าจะไม่ใช่คนของ Dubai เอง แต่น่าจะเป็นคนที่อื่นมาขายด้วยนะที่นี่เนี่ยคนชั้นสูงเขาจะมีอยู่จำนวนหนึ่งอยู่ในตำแหน่งชั้นสูงเลยแหละนะครับห้ามคนชาติชนชั้นอื่นมาอยู่ในตำแหน่งนั้นนะครับ ฮัลโหล โอ้เราก็เดินมาเรื่อยๆนะครับเจอของร้านขาย souvenir บริเวณด้านนู้นก็จะเป็นท่าเรือนะครับแล้วก็มีเรือข้ามฟากเป็นตัว local นะครับเดี๋ยวเราจะไปเดินดูตลาดนี้ต่อนะ เพราะเมื่อกี้เราหยุดอยู่เราจะถูกปล้น เขามีคนเพลินมีน้องเขาถ่ายรูปนะครับแล้วก็มีคนท้องถิ่นเนี่ยหยุดให้เราถ่ายรูป <laughs> ตลกดี สวัสดีค่ะเนี่ย นี่แหละเขานั้นเนี่ยเขาก็กำลังคิดว่าผมเป็นคนจีนแน่นอน ไม่รู้ว่าคิดผมมาจาก mainland China หรือเปล่าจนกระทั่งไปบอกเขาว่า from Thailand เขาบอกโอ้ very beautiful country นะครับ เขาบอกว่า come my friends เพื่อนเข้ามาเพื่อซื้อชุดไปใส่ อ๋อนี่ร้านขายถั่วนะครับร้านขายถั่ว แล้วก็มีร้านนี้ขายชุด เมื่อกี้เราน่าจะผ่านชุดไอ้นี่ไปแล้วนะ
Xin chào.
นี่เจ้า
Xin chào. Đây, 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 đây. Come, I show you something.
เนี่ย
And you, I'm Vietnam.
I get back, get back. เราโดนแล้วนะ เราโดนแล้วเราโดนแล้ว
Gift, gift. Try Dubai special chocolate.
อ๋อ อ๋อ
No money, gift. Xin chào.
ตายแล้ว น้อง lady เรา จะเห็นว่าเขาขายของเก่งมากนะครับ พูดภาษาไทยได้ด้วยพูดภาษาจีนก็ได้你好 Friends, could you tell me some guy wear the blue color or
No, no, white traditional. Blue for what you know?
อ๋อ
Below, like Iraq people, Baghdad, Syria, this.
อ๋อ
In Emirati, like white. Ah, this, like this, okay?
Where are you from?
Me? Guess. If you guess, I give chocolate gift.
Yeah, I already get two.
I give one more, no problem.
<laughs>
<laughs>
Nepal,
No,
India.
no. <laughs>
Cambodia.
Oh, very nice country. ปากีสถาน
ปากีสถาน
ชุด130นั่นเองนะครับ130 พันกว่าบาทเท่านั้นนะครับ ตากล้องตามผมมานะอุ๊ยเราจะพยายามหาทางออกไปโดยเนียนๆตอนที่เขากำลังคุยกับคนอื่นนะครับ เพราะไม่งั้นเราจะอยู่แล้วเราก็จะต้องเสียซื้อชุดหรือซื้อขนมอย่างแน่นอน เมื่อกี้พี่พอก็เอาขนมคืนเข้าไปแล้วนะครับ ส่วนใครที่ ไม่ทันเราก็ช่วยไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเราจะไปแบบเนียนๆนะครับ พอเราไปแบบเนียนๆปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไม่รู้แล้วว่าเราออกมาไปแบบเนียนๆเลย เนียนๆ
How are you, my friend?
เอ
Fine. Where are you from, sir?
Thailand.
Oh, my brother, my friend. How are you?
Yeah.
You want a rabbit dress?
No, not yet, not yet.
I show you for Dubai.
Friend of mine here.
I show you for Dubai. So just try, no problem.
No, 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 yeah, no, yeah. Wait later. I just walk around.
Where are you going?
They come back later. Yeah.
Promise you come back?
Yeah.
Okay, I'm waiting for you.
Yeah. <laughs> รีบออกมาก่อนดีกว่านะครับ อยู่ตรงนั้นต่อไปเรื่อยๆก็อาจจะ หมดเงินเพราะเราไม่ค่อยมีกระตัง นี่เราเดินมาจากร้าน Spicy ที่ขาย herb นะครับ แล้วก็มาร้านเครื่องแต่งกายที่เป็น market ก็จะเป็นโซนเครื่องแต่งกายนะ แล้วก็จะมีร้าน Gold Market ก็ขายทองนะ ดู เป็นจิวเวลรี่นะครับ ก็ทองที่นี่ชอบนะครับ อย่างกับมาเดินเยาวราชนะครับ ไป นี่คือตลาดเพชรตลาดทองขายของเหมือนเดินบ้านหม้อกับเยาวราช ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนเดิน ตอนนี้ไม่ค่อยมีคนเรียกกวักมือเท่าไหร่นะ นี่อะไรเนี่ย อ๋อ มันก็ชุดแบบอียิปต์เลย โหในร้านเขาเป็นชุดแบบอลังการแบบ อลังการงานสร้างมากนะร้านทอง อยู่ข้างใน อันนี้ก็ชุดแบบโอ้โห ไม่รู้ใครจะซื้อมาใส่เนี่ย กลิ่นน้ำหอมหอมฟุ้งกระจายเต็มปวดหัวไปหมด ที่นี่เป็นประเทศที่มีความหอมมากนะ ถ้าคุณมาเดินนี่จะไม่ได้กลิ่นอื่นเลยกลิ่นน้ำหอมเต็มไปหมดนะครับ เราเดินอ้อมมาแล้วนะครับ อ้อมตลาด น่าจะเป็นโซนตามกลุ่มประเภทต่างๆนะ วันนี้เป็นวันชาติ น่าจะปิดเร็ว เหมือนเรามาเดินโบเบ้ครับ ผมก็ไม่รู้นะ น่าจะเป็นของที่คล้ายๆกับพวก เหมือนไม่โบเบ้ก็คล้ายๆกับแถวๆตรงที่ เขาเรียกอะไรประตูน้ำนะครับ บางคนก็มองเราแปลกๆ เหมือนกับเรา ตอนแรกเขาจะเข้ามาทักเราเนี่ยเขาอยากจะทักหนีเห่าก่อนนะ แต่เหลือบไปดูตากล้องผิวดำคล้ำเขาก็เลยแบบว่าสวัสดีค่ะ เรียบร้อยนะครับ เราก็จบภารกิจที่ตลาด Spice หรือตลาด local market ที่เขามีหลายชื่อนะครับ ก็ความจริงมันมี 3 ตลาดอยู่ด้วยกันโอ้โหกลิ่นอะไรเข้าจมูกไม่รู้ขนาดใส่หน้ากากนะ ก็มี 3 ตลาดอยู่ด้วยกันมีตลาดทอง ตลาดเสื้อผ้าแล้วก็ตลาดเครื่องเทศนะครับ ก็เดินแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองไม่มีโอกาสนะ ก็น่าจะเพียงพอแล้ว เดี๋ยวเราจะไปตลาดไฮโซแล้ว เรียกว่า Dubai มอลล์นะครับ ก็ไปแวะทานกาแฟที่ Dubai มอลล์ให้ตากล้องเปิดหูเปิดตาหน่อยว่า ห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกนี้ เขาหน้าตาเป็นอย่างไรตามพี่พอไปที่ Dubai มอลล์นะครับ ครับก็มีเวลาว่างยามค่ำนะครับ เสร็จการปฏิบัติหน้าที่มีเวลาว่างวันนี้วันหยุดเนี่ยเป็น holiday ของคน Dubai นะครับเมื่อกี้เราไปตลาดพื้นเมืองมาเรียบร้อย วันนี้พี่พอก็เลยมาต่อมาดูห้างที่ใหญ่ที่สุดในโลกเขาเรียกว่า Dubai มอลล์นะครับ หลายๆคนก็เคยมาแล้ว หลายๆคนยังไม่เคยมา ก็ไปดูซิว่ามันแตกต่างกับตลาดที่เป็น local ยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูในตลาด Dubai มอลล์กัน หรือห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดใน Dubai ครับ เข้ามาถึงปุ๊บก็ได้ยินเสียงเพลงเลยนะครับ แล้วก็เป็นห้างที่มีกลิ่นหอม คนเดินก็จะเป็นคนที่มาช้อปปิ้งนะครับ ร้านแรกที่เราเจอก็ ร้านโรเล็กซ์นั่นเองนะครับวันนี้ใส่นาฬิการุ่นนี้อยู่นั่นเอง ก็เป็นนาฬิการาคาปกติที่เราสามารถหาซื้อได้ที่ Dubai นะครับ แต่พี่พอเองไม่มีเงินแล้วนะครับ ก็เป็นวันหยุดของเขา แล้วก็เป็น National Day ด้วย ด้านหน้านี่ก็คือตู้ปลาจุดศูนย์กลางที่เขาไว้เลี้ยง ปลาในห้างนะครับ อันนี้ก็เป็นตู้ปลาอควาเรียม คนก็ชอบมาดูกันปลากระเบนปลาอะไรแล้วแต่นะ ตอนนี้มาโซนน้ำหอมแล้วนะครับ แล้วเขาก็จะเดินผ่านมาแล้วเขาก็จะฉีดฉีดฉีด แล้วมันก็จะหอมฟุ้งไปหมดจนกระทั่งปวดหัวแล้วตอนนี้รู้สึกมึนๆ Chanel Versace นะครับ พอแล้วพี่พอคิดว่าเราดูกันแค่นี้บรรยากาศชิลๆสบายๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่พอต้องถือโอกาสนี้ในการที่จะ ไปหาอะไรทานหน่อยนะครับ แล้วพอจบจากการหาอะไรทานแล้วก็คงจะต้องไปปฏิบัติหน้าที่ต่ออีกทีหนึ่งตอนประมาณ1 ทุ่มนะครับ ก็วันนี้ขอจบไปที่ลานตรงนี้ที่เป็นลานแฟชั่นนะครับ ก็เป็นห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็มีการตกแต่ง มีการลงทุนวันนี้เป็นวันหยุดคนเยอะมากนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่หนึ่งที่เห็นภาพการเปลี่ยนแปลง ยังไง พี่พอก็เชื่อว่าถึงแม้จะมีโลกเมตาเวิร์สถึงแม้จะมีการค้าบนโลกเสมือนนะครับ แต่คนหรือมนุษย์เราเองก็ยังจะต้องเข้ามาอยู่ในโลกของความเป็นจริงอยู่ด้วยนะครับ เพราะไลฟ์สไตล์เราต้องมีการพบปะสังสรรค์เจอกันบ้างนะ เพราะฉะนั้นมันคงไม่ได้เหมือนขนาดว่าจะต้องไปอยู่ในโลกเสมือนทั้งหมดนะครับ หรือแม้แต่การทำธุรกิจออนไลน์อย่างเดียวนะครับ มันก็ยังมีโอกาสที่ในการทำเขาเรียกว่าสินค้าที่เป็นพวกพรีเมียมนะครับหรือสินค้าที่เป็นโอกาสระดับ high-end เพราะคนต้องมาจับต้องต้องมาสัมผัสต้องมาดู ก็ มีโอกาสมาให้เห็นทั้งตลาดที่เป็น local market แล้วก็เป็นตลาดที่เป็นตลาด high-end อย่างที่ Dubai มอลล์นี้ที่มีซูเปอร์แบรนด์ความจริงก็เมื่อกี้พูดเล่น ๆ มาตลอดทาง แต่จริงๆไม่สามารถซื้อได้หรอกเพราะราคาค่อนข้างสูง ก็เดี๋ยวขออนุญาตจบรายการไว้ประมาณเท่านี้นะครับ แล้วก็ขอไปทำภารกิจอื่นสักแป๊บ แล้วคงจะเจอกันในชีวิตพี่พอใน Dubai อีกยาวๆของวันพรุ่งนี้หรือวันถัดๆไปนะครับ สวัสดีครับ โย่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด subscribe ให้พี่พอด้วยนะครับ สวัสดีครับ